ถ่ายไปเลยนะพี่ อันนี้เป็นอาหาร คุณเปิ้ลพูดด้วยก็ได้นะ
อืม
อันนี้จะเป็นของสดนะครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนบอกเป็นภาษาอีสานน้ำภาษากลางนะ วันนี้มีตากล้องมาให้ก็คือคุณเปิ้ลนะคะ จากชลบุรีนะคะ เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะพี่น้องบ้านยกห่างกันนะคะ วันนี้เรามาเดินตลาดหน้าบ้านนะคะพี่น้องค่ะที่ที่ไหนนะ ที่เอ่ออันทเวิร์ปเนาะ อ่ะไปเราไปดูกันว่าตลาดบ้านเขามันจะเหมือนบ้านเราไหมนะคะพี่น้องค่ะ นิยมใช้กระเป๋าผ้ากันนะคะ อาจจะได้ทำกระเป๋าผ้าออกมาขายนะ
<chuckles> ดีค่ะเลิศ
มา ถ่ายไปเลยนะพี่ อันนี้เป็นอาหาร คุณเปิ้ลพูดด้วยก็ได้นะ
อืม <chuckles>
อันนี้จะเป็นของสดนะครับพี่น้อง
ค่ะ หมู
หมูพวกหมูพวกอะไร แล้วก็ จะมีร้าน คุณเปิ้ลกินอะไรไหม
ไม่อุ้ย น่ากินมาก
เนี่ยที่ คิดถึงคิดถึงบ้านเด็กๆบ้านเรา
ใช่ใช่ค่ะอร่อย
เนาะคิดถึงเด็กๆเด็กๆบ้านเรานี่จะเป็นช็อกโกแลตถามว่าเมืองเบลเยียมเป็นเมืองอะไรเป็นเมืองช็อกโกแลตนะครับพี่น้องค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เป็นเมืองช็อกโกแลตอืม
แต่น่ากินมาก
แต่น่ากิน วันนี้อากาศดีหน่อย
ดอกไม้
อืมดอกไม้อันนี้เบื่อแล้วเพราะว่าอยู่แต่กับดอกไม้
<laughs>
อ่าฮะ I'm sorry
โอ้
ของมะยม อันนี้เป็นของสำหรับพวกเราเวลาเรากิน
ชอบไหมคุณจูนชอบไหมคะ
อันนี้เหรอ
ว่ามันเปรี้ยวๆอ่ะเนาะ
เออมันเปรี้ยวแต่มันเป็นทำไมเรามันเปรี้ยว
อืม
เราไม่ชอบเท่าไหร่ไปเดินไปเลย ดูถ่ายเลยคุณเปิ้ล
โอ้ย ลูกเบ้อเร่อเลย
อุ้ยนี่นะคิดถึงบ้านเราเพราะบ้านเราก็คงแพงกันเนาะอะโวคาโดเนาะ
ใช่
เอออันนี้เป็นมะม่วงนะ
มะม่วง พอๆกับบ้านเราเนาะมะม่วง
เออ
ลูกใหญ่แต่มันไม่มีมะม่วงหวานนะที่นี่เนาะ
ปกติตลาดตรงนี้เนี่ยจะใหญ่
อืมเดี๋ยวนี้เหลือเล็กนิดเดียว
แต่เพราะว่า แค่เหลือเล็กนิดเดียวเพราะว่าโควิด
อ๋อ
อืมนะคะตอนนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่กำลังมา
อืมน่ากลัว
อันนี้เป็นอาหารเช้าทานไปเลยค่ะ นี่คือการเป็นระเบียบของเขาเวลาเขาเดิน่
เออ ใช
ต่อแถวซื้อของซื้อผัก เดี๋ยวจูนจะซื้ออยู่เพราะว่า
ซื้อผักมะ
แกแก กินได้พริกอันใหญ่ๆอ่ะพริกหวานนะ
อืม อ๋ออร่อยเหรอ
เอออร่อยแล้วก็ไปยัดใส่หมูสับอร่อยมาก
อืมใส่วุ้นเส้นด้วย
เพราะ อืมเพราะว่าป่าแกชอบก็เหมือนมะระบ้านเราน่ะ เพราะว่าบ้านถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นมะระเนาะ
ใช่
ยัดไส้ ดูทุกคน
มะระเคยเห็นอยู่นะใน
ดูดู เขามีระเบียบกันมากเลย
โอ้มีระเบียบมาก
ตลาด จะซื้อเสื้อผ้าสักชุดอยู่
เสื้อผ้า <laughs>
ช่วงนี้จะหุ่นดีหน่อยนะตอนนี้ช่วงนี้แต่อ้วนขึ้นไหม
ใช่ ไม่ค่ะเท่าเดิม
ไม่เท่าเดิมนะ
ไม่เท่าเดิมเหรอ
อืม น้ำหนักขึ้นมาก
แต่ดูยังไงก็เหมือนเดิมกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม
เพราะว่าหน้าหน้าไม่ทำอะไรเลยไง
อืม อ๋อเสื้อผ้า
อันนี้ ดู
เฮ้ย ten ยูโร
ดู ten ยูโร
อืม
เนาะ แต่สวยอยู่นะ แต่ดีถ้ามาถ้าเรามาอาอากาศแบบนี้เนี่ยจะดี
ใช่
แต่ถ้าเราไปอีกอากาศอีกแบบช่วงปลายปีน่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่า
หนาว
เราก็ไม่อยากออกไปไหนออกกำลัง
อืมอยากนอน
อืม ออกกำลังกายก็คนไทยก็รู้อยู่แล้ว ถ้าเจออากาศเย็นๆนะชอบนอน
นอน
อืม
<chuckles>
อืม ten ยูโรนะคะทุกคนค่ะ ชอบใส่แบบเนี้ย
อืม
แต่มันก็ตัวใหญ่เกินไปนะ เพราะว่าเราเป็นคนคนไทยอะเนาะ
ใช่ ขนาดเปิ้ลอ้วนแบบเนี้ยยังใส่แค่เบอร์ M เองนะที่เนี่ย
อืม
ไม่ M ก็ L
อืม ป่ะเราเดินไปดูอีก มันจะเป็นถนนหน้าบ้านตรงหน้าบ้านพวกเราเลยนะคะ
ดอกไม้ ใช่ค่ะ
ทุกวันพุธนะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เห็นหมดแล้ว
ดอกไม้
เห็นหมดแล้ว
เห็นทุกวัน
แต่วันปกติคนก็ลูกค้าก็เยอะนะไปร้านจูนนะทุกวันเนี้ย
อืม
เพราะว่าดอกไม้แบบใหม่ๆเยอะ
คนเยอะ
นะคะพี่น้องคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดู ร้านเพื่อนขายไก่
อ๋อ
รู้จักกัน
คนไทยเหรอคะหรือว่า
ไม่
แบบ
คนฝรั่งเลยแหละเขาเป็นเพื่อนของป๊าป๊า
อ๋อ สตรอเบอรี่
อืม
น่ากินมากอ่ะ
เนี่ย อืม อันนี้ลูกอะไร อันนี้ลูกอะไร
น่าจะเปรี้ยวที่มันเหมือนของคนไทยที่มันเป็นเหลืองๆมีที่หุ้มอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เปรี้ยวเนาะ
น่าจะเปรี้ยวๆเนาะ
ดูสตรอเบอรี่
ใหญ่เลย
คุณเปิ้ลเอาไหม
ไม่ค่ะ <chuckles>
ไป
อ่าที่กดคิว
มีกดบัตรคิวด้วยนะ
อืม
มีกดบัตรคิวด้วยนะเนี่ยมันไม่มีพริกใหญ่ ไม่มีพริกใหญ่
ใช่
ดู
อ๋อมีแต่อันเล็ก
แตง อืม สุดยอดมากเลย แต่มั่นก็ทำแบบว่า
ใช
แต่คนที่นี่เขาเป็นระเบียบกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ระเบียบกันนะครับ เดี๋ยว
กระเป๋า
เนี่ยของฝาก เดี๋ยววันกลับกลับจะซื้อไปฝาก
อืม เออ
อืม
ซื้อฝาก เอฟ ซี สวยอ่ะ
อุ้ยดู
กี่บาทคะเนี่ย
ถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็จะใช้แบบว่าพวกพวกอ่ะ
กกปะ
ต้นกกเนาะต้นกกเนาะพวกเนี้ยแต่อันนี้เขาจะใช้
อย่างเงี้ยเนาะใช่ใช่ค่ะ ผักตบชวาอย่างเงี้ยเนาะ
ผักตบชวาอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า
นี่ก็มี อุ้ยแต่สีนี้สวย
สีชมพู
ไม่
บานเย็นเหรอไหน
ไม่
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้มันดูแบบ เป็นธรรมชาติเนาะเลิศ
เหมือน อาจจะได้แล้วนะ
<laughs>
อาจจะได้แล้ว อาจจะได้แล้ว
ต่อราคาได้ไหมเนี่ยฝรั่งเนี่ย
อุ้ย แต่เป็นแต่เขาหุ้มด้วยผ้านะ
ข้างในอ่ะ ไหน
เขาหุ้มด้วยเนี่ย
อืมดีอ่ะ
ถ้าบ้านเราก็จะเป็น
ทน
ถ้าเป็นถ้าบ้านเราก็จะเป็นกระสอบป่าน
ใช่
แต่ที่เมืองแต่ที่เมืองไทยจะไม่มีแบบเนี้ย
ขาดง่ายกว่า อันนี้คือเขาคุมให้เนาะ
ให้เราไปใส่เอาเอง Excuse me Hello เข้ามา
eighteen euro
อืม eighteen สิบแปด
eighteen
อืม
strong
อืมดู แต่เขาทำงานไม่ละเอียดเท่าไหร่
ใช่
นะ
eighteenยูโรต่อเลยสิบยูโรได้ไหมเนี่ย
ไปซื้อที่บ้านเราเดี๋ยว
อืม
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่อันนี้
ถ้าเรามาขายนะคุณควรเอาไหม
เลิศเนาะนำเข้าแต่มันต้องมีอะไรเอกสารอะไรปะ
แต่ไม่ยากจะรู้
อ๋อดีอ่ะ
อืมจะรู้ ถ้าเรามาบ่อยๆกันสองคนเรามาขายที่ตลาดเออเราลงทุนด้วยกันขายด้วยกัน
ขายได้ อืมจริงๆกับข้าวก็ขายได้เนาะ
กับข้าวไทย
ต้มกับต้มข่าไก่อย่างเงี้ยเนาะใส่ข้าวใส่กล่องเนาะ
ต้มข่าไก่ หนึ่งแล้วก็ อะไรนะแกงแกงเขียวหวาน
อืม
แกงเขียวหวานนะ
ใช่คนชอบกินข้าวหมกไก่ด้วย
อืม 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 ใช่ใช่
อืมอันนี้ไก่
อืมนี่ไงเพื่อนเขา
อ๋อเพื่อนลง
อืม
เจ็ดนาทีละ
ฮะ This my face Long time no see. มีคนรู้จักเยอะนะคะพี่น้องคะมีคนรู้จักเยอะ
ดีอ่ะ
เนี่ยจะซื้อแบบนี้ไปเนี่ยจะซื้อแบบนี้ไปฝากถึงมันจะไม่ราคา
ใช่ใช่
ถึงมันมันจะไม่ราคาแพงก็ช่างแต่ก็ซื้อไปฝาก
แต่มันทนนะ
แต่มันทนที่นี่ของที่นี่ทนนะคะ
ใช่
เออเนี่ยจะซื้อไปทุกสีไปแจกเขาเลยก็คือซื้อเวลาซื้อของฝากก็ซื้อไปครั้งเดียว
หนังก็ดี อืมใช่ใช่
อืมครั้งเดียวจบ อืม ดีอ่ะ แต่เขาถามว่าโอเคไหมก็โอเคเป็นตลาดไม่ใหญ่ถ้าบ้านเราก็จะเป็นคลองถมเล็กๆอืม
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาก็มาเจอแบบนี้ก็ ก็สดชื่นก็โอเค
สดชื่นนะ
เสื้อก็อยากได้อยู่นะ
ใช่สวยดีนะคะคุณ
แต่มันก็ไม่มีแต่ต้องเข้าไปในเมือง เอ้ยนี่สิบห้ายูโรเอง
ใช่ อืม
ดู สิบห้ายูโร
สิบห้ายูโร แต่มันตัวใหญ่ไปเนาะ
แต่มันตัวใหญ่ไปดูตัวเราด้วย
<laughs>
นะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากพามาเดินที่ตลาดนะคะ กับคุณเปิ้ลนะคะ ได้ได้โอกาส คุณเปิ้ลมาแล้วก็ คุณเปิ้ลมาก่อนหนึ่งวัน แล้วก็จูนค่อยมาแล้วก็สายการบินเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเปิ้ลด้วยที่เป็นตากล้องให้ตากล้องจำเป็นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรบอกนะ เดี๋ยวจูนจะทำแล้วก็คุณเปิ้ลอยู่กี่เดือนนะ
อยู่วันที่สิบหกเดือนหน้าก็กลับแล้วค่ะ
อ๋อสิบหกเดือนหน้าก็กลับแล้ว ไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีก เดี๋ยวเผื่อได้นำของสินค้าเข้ามาขาย
ได้ได้ได้ค่ะ
อืมแต่เราจะขายทุกวันพุธโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ สาวทะเลต่างแดนสองสาวนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>